ที่ท่านผู้ชมคอมเมนต์ว่ามันขึ้นอยู่กับกลุ่มทุน มันขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐบาล มันขึ้นอยู่กับพวกพ้อง ประเด็นเหล่านี้ผมอยากให้พวกเรามองข้ามครับ ทำไมผมถึงอยากให้พวกเรามองข้าม ประเด็นเหล่านี้ไม่ใช่เพิ่งเกิด มันเกิดมานมนานแล้วครับ มันฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทยมานมนานแล้วครับ แล้วเป็นอย่างไรครับ วันนี้พี่น้องเกษตรกร ทุกคนก็จะฝังหัวเลยว่า ขึ้นอยู่กับพ่อค้าคนกลาง ขึ้นอยู่กับนายทุน ขึ้นอยู่กับรัฐบาล ขึ้นอยู่กับพวกพ้อง นั่นแสดงว่าพี่น้องประชาชนไม่ได้พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ เรื่องราวเหล่านี้ทุกคนไม่ชอบ แต่ถ้าวันนี้พวกเรายังเอาเรื่องราวเหล่านี้มามีอิทธิพลเหนือเรา มันจะทำให้เรากลัวจนไม่กล้าที่จะทำอะไร สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็นั่งอยู่ใต้ต้นยางนานะครับ ภายในโคกหนองนาสำหรับภารกิจวันนี้นะครับ ก็ต้องทำการซ่อมรั้วอีกวันนะครับ เพราะว่าวันนี้มีฝูงวัวไล่ทุ่งนะครับ พังรั้วเข้ามา วันนี้ก็ได้ทำการซ่อมนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ อะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรค ท่านผู้ชมก็อย่าไปกังวลมากนะครับ อะไรที่มันสามารถที่จะแก้ไขซ่อมแซมได้ตัวเราเอง ก็ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ เราก็ทำไป เพราะว่าตรงที่มันพังวันนี้ก็คือตรงที่ผมยังไม่ได้ทำให้มันสมบูรณ์นะครับ มันยังเป็นเสาเก่ายังเป็นไม้ที่มันผุอยู่ ตรงไหนที่ผมซ่อมแซมแล้ว มันก็ไม่ได้พังเข้ามาบริเวณนั้นนะครับ การที่มันพังในส่วนที่มันชำรุดมันก็ดีครับ มันก็จะทำให้ผมได้รู้ว่าบริเวณไหนที่มันพัง เราก็ซ่อมแซมไป ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่จุดหรอกครับ มันก็เหมือนกับเรื่องการซ่อมแซมที่ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังในแต่ละวัน มันก็เหมือนกับชีวิตเราแหละครับ บางวันก็อาจจะมีปัญหาเข้ามาไม่ว่าจะรถเสียหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ถ้าเราไปคิดมากเราก็จะไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ ผมก็ฝากไปถึงพวกเราว่า อะไรที่เราควรแก้ไขก็แก้ไขไป ก็จะได้เดินหน้าชีวิตเราต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมอยากที่จะเอาข้อคอมเมนต์ของท่านผู้ชม ที่ท่านผู้ชมได้แสดงความคิดเห็นมา มาวิเคราะห์ มาชี้ให้เห็นมุมมองในสิ่งที่ ผม คิดและก็ ทำไม ท่านผู้ชมถึงมีมุมมองแบบนั้น แล้วผมให้คำแนะนำอะไรไปนะครับ ผมได้อ่านคอมเมนต์ของท่านผู้ชมหลายๆคนนะครับ จะบอกว่าการทำอาชีพเกษตรเนี่ย มันไม่มีโอกาสที่จะร่ำรวยได้หรอก เพราะว่าการทำอาชีพเกษตรอ่ะ มันขึ้นอยู่กับนายทุนขึ้นอยู่กับ พ่อค้าคนกลาง ขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐบาล มันเป็นเรื่องของการผูกขาด ของกลุ่มทุนไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผมอยากให้พวกเราเนี่ยค่อยๆฟังในสิ่งที่ผมจะเล่า เพื่อที่จะได้เอากลับไปปรับใช้ วันนี้ผมอยากให้พวกเรามองที่ตัวเรามากกว่าที่จะมองคนอื่น เพราะวันนี้การที่เราจะทำอะไรขึ้นมาสักเรื่อง ถ้าเราไปมองคนอื่น เราก็จะปิดกั้นโอกาสของพวกเรา ถามว่าทำไมผมถึงแนะนำท่านผู้ชมให้ทำเรื่องของโคกหนองนา เพราะผมมองในอนาคตก็คือความขาดแคลนเรื่องของอาหารนี่คือปัจจัยหลักซึ่งมันสำคัญมาก ข้อมูลรายงานออกมาทั่วโลกในอนาคตจะขาดแคลนอาหาร นี่แหละครับคือฐานที่ทำให้ผมได้ มาแนะนำท่านผู้ชม และถ้าเรามองกลับมาคืออาหารเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้มันคือปัจจัยสี่ เพราะฉะนั้น การที่เราจะสร้างโคกหนองนา ต่อให้เราไม่ขายใคร เราก็ผลิตขึ้นมาเพื่อกินเองได้ แต่ถ้าเราจะเอาต่อยอด ให้มันมีรายได้ เราก็ผลิตให้มันเยอะหน่อยเพื่อให้มันเหลือพอที่จะ เอาออกไปจำหน่ายได้ ถามว่าการจัดจำหน่ายของเรา มันไม่จำเป็นที่ต้องไปอาศัยพ่อค้าคนกลางครับ เพราะอะไร ผลผลิตหลายๆอย่างในโคกหนองนา มันไม่จำเป็นต้องอาศัยพ่อค้าคนกลางเลย เพราะมันไม่ใช่เหมือนที่เราผลิตในอดีตอดีตเราผลิตข้าว เราผลิตมัน ถามว่าพืชเหล่านี้ มันผลิตจนเหลือล้น แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปแปรรูปอย่างไร ไปขายอย่างไร เราถึง จะมีกำไร เพราะ ความจำเป็นในการใช้เนี่ยมันไม่ได้มาก อย่างกินข้าวเนี่ยปีหนึ่งเรากินไม่กี่กระสอบหรอกครับในครอบครัวเรา อย่างมันสำปะหลังเนี่ย เราแทบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันเลยถ้าไม่ไปแปรรูปออกมาเป็นผงชูรสหรือ วัตถุดิบที่เป็นพวกแป้งอะไรต่างๆ ถ้าเรากลับมามองในเรื่องของโคกหนองนา อย่างปลาเนี่ย เราผลิตมาเราก็ทำเป็นอาหารได้ เราเลี้ยงไก่ เราเลี้ยงเป็ด เราเลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้ง พวกนี้คืออาหาร เรากินในครัวเรือนเราได้ เราแทบจะไม่เหลือพอที่จะไปสู่พ่อค้าคนกลางเลยด้วยซ้ำ ถ้าเราจะขายเอง แล้วถ้าวกกลับมานะครับ ที่ท่านผู้ชมคอมเมนต์ว่ามันขึ้นอยู่กับกลุ่มทุน มันขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐบาล มันขึ้นอยู่กับพวกพ้อง ประเด็นเหล่านี้ผมอยากให้พวกเรามองข้ามครับ ทำไมผมถึงอยากให้พวกเรามองข้าม ประเด็นเหล่านี้ไม่ใช่เพิ่งเกิด มันเกิดมานมนานแล้วครับ มันฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทยมานมนานแล้วครับ แล้วเป็นอย่างไรครับ วันนี้พี่น้องเกษตรกร ทุกคนก็จะฝังหัวเลยว่า ขึ้นอยู่กับพ่อค้าคนกลาง ขึ้นอยู่กับนายทุน ขึ้นอยู่กับรัฐบาล ขึ้นอยู่กับพวกพ้อง นั่นแสดงว่าพี่น้องประชาชนไม่ได้พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ เรื่องราวเหล่านี้ทุกคนไม่ชอบ แต่ถ้าวันนี้พวกเรายังเอาเรื่องราวเหล่านี้มามีอิทธิพลเหนือเรา มันจะทำให้เรากลัวจนไม่กล้าที่จะทำอะไร แต่ถ้าพวกเราลองเดินหน้าเหมือนสิ่งที่หมอมานะแนะนำ กลับไปสร้างโคกหนองนา สร้างโคกหนองนาแล้ว ลองขายเอง ลองจับกลุ่ม ทำให้มันเป็นกลุ่มก้อนที่แข็งแรงให้ได้ จุดอ่อนของประเทศไทยคืออะไร คือการรวมกลุ่มครับ ประเทศไทยเนี่ยเวลาที่มีเรื่องของการรวมกลุ่มหรืออะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องคดโกงกันเกิดขึ้น เรื่องเอารัดเอาเปรียบ เพราะอะไรครับ เพราะแต่ละคนที่มารวมกลุ่มกัน ก็มารวมกลุ่มด้วยผลประโยชน์ ซึ่งแต่ละคนก็เอาประโยชน์ของตัวเองมาเป็นที่ตั้ง แต่ละคนไม่ได้เข้าใจถึงการรวมกลุ่มเพื่อที่จะพัฒนา เพื่อที่จะให้เป็นที่พึ่งของทุกๆคน แต่ทุกคนมารวมกลุ่มเพื่อที่จะอาศัยใครเป็นประธานกลุ่ม ใครเป็นเลขากลุ่ม กลับได้ประโยชน์ มันถึงมีการฟ้องร้องดำเนินคดีกันเยอะแยะ ในกองทุนต่างๆ ที่ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลเข้าไป หรือการฝากเงินสหกรณ์ต่างๆ ถึงมีการคดโกงครับ ประเทศไทยเราเนี่ย เราเจอคนไม่ดีที่มาทำให้ระบบที่มันดีเนี่ย มันเกิดการขาดความเชื่อถือไปเลย พี่น้องประชาชนหลายๆคนแย้ง เพราะอะไร มันมีคนที่หวังแต่ประโยชน์ส่วนตน เลยทำให้ระบบที่มันดีที่ควรที่จะสร้างความเข้มแข็งความแข็งแกร่งให้กับสังคมเนี่ย มันกลับดูด้อยค่าไปเลย ผมว่าวันนี้เรื่องราวเหล่านี้ ถ้าเราเจอกลุ่มที่ดี ถ้าเราเจอคนที่มีศักยภาพ สามารถที่จะแนะนำเราสามารถเป็นตัวอย่างที่ดีได้ สามารถสร้างสังคมให้มีความเกื้อหนุนกัน และมีความน่าเชื่อถือ นั่นแหละจะทำให้สังคมไทยเข้มแข็ง ผมถึงพยายามที่จะให้ท่านผู้ชมได้ติดตามคลิปช่องหมอมานะไปเรื่อยๆ เพราะอะไรครับ เป้าหมายสูงสุดของผมนะครับ ผมต้องการที่จะทำให้ เอฟ ซี หรือผู้ที่ติดตามช่องหมอมานะเกิดความร่ำรวยครับ หลายคนก็อาจจะบอกและปามาสผมว่าเป็นไปไม่ได้หรอก ผมอยากให้พวกเราค่อยๆติดตาม มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ผมจะค่อยๆนำเสนอ ใส่แนวคิดใส่มุมมองใส่รูปแบบเข้าไปท่านผู้ชมได้เห็นอย่างแน่นอน หนึ่งปีที่ผมได้เริ่มต้นย่างเข้าสู่ปีที่สองของการทำโคกหนองนา เพราะฉะนั้นเวลาในการที่ผมจะทดลองระบบ เวลาที่ผมจะหาข้อมูล เวลาที่ผมจะพัฒนายังมีอีกเยอะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมพยายามติดตาม ผมจะค่อยๆนำเสนอ อนาคตท่านผู้ชมจะเห็นแน่นอน ที่นี่จะเป็นศูนย์ขยายพันธุ์ปลา หลังจากนั้น เอฟ ซี ท่านใดอยากได้ปลา ไม่ว่าจะปลานิลปลาสลิดปลาน้ำจืดที่เป็นปลาเศรษฐกิจ จะถูกพัฒนาที่นี่อย่างแน่นอน และเมื่อเราพัฒนาเสร็จ ท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี หรือสนใจ หรือพื้นที่ใกล้เคียงสามารถที่จะซื้อจากที่นี่ได้ ผมจะต่อยอดไปถึงเรื่องของระบบการเลี้ยงที่ได้มาตรฐาน เพราะที่นี่จะต้องเป็นศูนย์วิจัยและศูนย์เรียนรู้เรื่องสัตว์น้ำในอนาคตนี่คือสิ่งที่ผมวางแผน และต่อยอดไปถึงเรื่องของการแปรรูปอาหาร นั่นแหละครับคือปลายทางของสิ่งที่ท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี จะได้นำปลามาขายต่อ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ผมวางแผนไว้สำหรับ เอฟ ซี สำหรับท่านผู้ชมมาตลอดครับ ผมจะนำความรู้ที่ผมมีมาถ่ายทอดท่านผู้ชม ผมรู้ว่าพี่น้องประชาชนยากจน รู้ว่าพี่น้องประชาชนยากลำบาก แต่ทำไมผมถึงไม่นำเสนอกับคนทั่วไป เพราะผมต้องการคนที่มีอุดมการณ์ คนที่ใจรักเหมือนเรา เราไปยัดเยียดความสำเร็จ เราไปยัดเยียดสิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราคิดว่าดีให้กับคนอื่นไม่ได้ครับ แต่เราสามารถที่จะถ่ายทอดออกไป และคนที่มารับชมรับฟัง จะรู้เองว่าสิ่งที่เราถ่ายทอดและนำเสนอ มันมีคุณค่าหรือไม่ ถ้าเราได้เพื่อนร่วมอุดมการณ์ที่มีความคิดดีๆ มาช่วยกันคิดมาช่วยกันต่อยอด นั่นแหละครับการที่จะทำให้โคกหนองนามันประสบความสำเร็จ แต่ถ้าวันนี้ คนที่มาเป็นผู้นำ คนที่มาเป็นคนให้ข้อมูล กลับไม่ได้คิดในเชิงสร้างสรรค์ กลับคิดเพียงเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน ก็ยากที่จะประสบความสำเร็จครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของผมคือ สร้างพลังกลุ่ม สร้างแนวคิดที่ถูกต้อง สร้างความแข็งแกร่งในการที่จะสร้างโคกหนองนาไปด้วยกัน อะไรที่มันจะก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจต่อประเทศชาติ อะไรที่จะสามารถนำเสนอและส่งออกไปต่างประเทศได้ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมวางเป้าหมายไว้ครับ เพราะฉะนั้นผมฝาก เอฟ ซี ฝากท่านผู้ชม ค่อยๆติดตามไป ไม่ต้องเร่งครับ ไม่ต้องรีบ เราหาข้อมูลที่ถูกต้อง เราทำในส่วนที่เราคิดว่าเราพัฒนาได้ และเราค่อยๆเอาความรู้มาต่อยอดกัน อย่างเมื่อวานที่มีอาจารย์ เอฟ ซี จากอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นมาเยี่ยมผม หลังจากที่ได้ฟังแนวคิดฟังรูปแบบผมแล้ว เอฟ ซี ท่านก็ยินดีนะครับ บอกจะเป็นหนึ่งโคกหนองนาที่ช่วยในการผลิตสินค้าเพื่อที่จะป้อนให้กับโครงการในอนาคตของหมอมานะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงปลาการปลูกพืช เพราะอะไรครับ เพราะผมรู้ว่าพี่น้องประชาชนยากลำบาก จากการที่ขายสินค้าราคาถูก จากการที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ กดขี่เรื่องราคา เรื่องอาหารสัตว์ เรื่องปุ๋ย เรื่องยาฆ่าแมลง พี่น้องประชาชนจะลืมตาอ้าปากได้อย่างไร ถ้าผ่านมาไม่รู้กี่ปีแล้วครับ ที่เรื่องราวเหล่านี้ก็ยังเป็นปัญหาเหมือนเดิม ถามว่าทำไมผมถึงคิดที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ ก็เพราะตรงนี้มันคือปัญหาที่ฝังรากเหง้าในประเทศไทยมาโดยตลอด คนที่จะกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงและกล้าที่จะคิดคือคนที่ต้องมองเห็นปัญหาของพี่น้องประชาชน แต่คนไหนที่ยังทับอยู่กับผลประโยชน์ ไม่มีทางหรอกครับที่เขาจะกล้าแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้ แต่ผมคือลูกชาวไร่ชาวนา คือเกษตรกร ผมเห็นความยากลำบากของพี่น้องประชาชนมาตลอด ผมโชคดีที่ผมมีโอกาสได้ทำงานคุกคีประสานงานกับต่างประเทศ ผมได้มีโอกาสที่จะมี connection กับหลายๆประเทศ ที่ผมได้มีโอกาสทำธุรกิจเครื่องมือแพทย์นำเข้ามา นั่นแหละคือโอกาสที่ผมจะต่อยอดออกไป ผมมีเพื่อนอยู่หลากหลายประเทศทั่วโลก ทุกทวีปครับผมบอกท่านผู้ชมแบบนั้น ทุกวันนี้ผมก็ยังเจรจาผมก็ยังติดต่อประสานงานกันอยู่ ผมถึงได้มาใช้เวลาอยู่ที่นี่ เพื่อที่จะพัฒนาโคกหนองนาให้เกิดและวันข้างหน้าผมจะนำพา เอฟ ซี นำพาพี่น้องประชาชนที่สนใจเราจะผลิตสินค้าจากโคกหนองนา ประเทศไทยส่งออกไปยังต่างประเทศให้ได้นี่คือเป้าหมายที่ผมวางไว้ ผมฝากท่านผู้ชมนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน เราจงจับกลุ่มกันไว้ให้มั่น พัฒนาร่วมกันทำอย่างไร พวกเราจะร่ำรวยนั่นแหละคือสิ่งที่ ผมปรารถนาครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ท่านผู้ชมมีพลังในการที่จะขับเคลื่อน มีพลังในการที่จะเดินหน้าต่อ สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้กับสังคมนะครับและผมก็ขอฝากท่านผู้ชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ